ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของแรงงานนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะเหลือเวลาแค่สี่วันสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่นับวันนี้ในการสอบเข้านะครับผมโอเคโอเควันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องแรงงานนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องแรงงานเนี่ย เราก็จะต้องรู้สูตรของเรื่องแรงงานก่อนนะครับ ซึ่งสูตรก็คือ งานเท่ากับ W คูณ N คูณ T นะครับ โอเค นะครับ โดยที่ W นะครับ เท่ากับอัตรางาน N เท่ากับจำนวนคน และ T นะครับ เท่ากับเวลา โอเค งั้นเรามาลองดูตัวอย่างโจทย์เลยนะครับ ตัวอย่างโจทย์เขาบอกว่า พี่แม็กทาสีบ้านเสร็จในเวลา สาม ชั่วโมง พี่ซันทาสีบ้านเสร็จในเวลา เจ็ด ชั่วโมง ถ้าทั้งสองคนช่วยกันทาสี จะเสร็จในเวลากี่ชั่วโมงนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าสู่ W คูณ N คูณ T นะครับ ก็งานนะครับ มีงานหนึ่งชิ้น ดังนั้นอัตรางานคือ W คูณ N N คือจำนวนคน T คือสามนะครับ เพราะว่า T ย่อมาจากคำว่า time ซึ่งแปลว่าชั่วโมง time แปลว่าเวลานะครับ ขออภัยครับ โอเค ดังนั้นอัตรางานของพี่แม็กเท่ากับหนึ่งส่วนสามนะครับ เช่นเดียวกัน อัตรางานของพี่ซัน ก็จะใช้สูตรเดิม ก็จะมี ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดนะครับ โอเค ดังนั้นนะครับ แล้วก็จะตั้งสมการแบบนี้นะครับ หนึ่งเท่ากับ หนึ่งส่วนสามคูณหนึ่งคูณ t บวกหนึ่งส่วนเจ็ดคูณหนึ่งคูณ t นะครับ โอเค แล้วเราแก้สมการมาปุ๊บ t เท่ากับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าทั้งสองคนช่วยกันทาสีนะครับ จะเสร็จในเวลา สองจุดหนึ่ง ชั่วโมงนะครับ โอเค เรามาดูข้อที่สองเลยนะครับ โจทย์ข้อที่สองบอกว่า ฟ้าใสวาดรูปเสร็จในเวลา ห้า ชั่วโมง ก้องวาดรูปเสร็จในเวลา สาม ชั่วโมง ถ้าฟ้าใสและก้องช่วยกันวาดรูป หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก้องต้องทำงานต่อ แล้วฟ้าใสต้องวาดรูปอีกกี่ชั่วโมงจึงจะเสร็จนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมครับ อัตรางานของฟ้าใสเนี่ย จากสูตร W คูณ N คูณ T ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนห้า อัตรางานของก้องมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสาม ตามสูตรที่เคยบอกนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ย เราก็จะตั้งสมการว่า หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งส่วนห้า คูณ หนึ่ง คือจำนวนคน คูณ หนึ่ง คือชั่วโมง บวกกับ หนึ่งส่วนสาม คืออัตรางานของก้อง คูณ หนึ่ง ก็คือจำนวนคน คูณ หนึ่ง ก็คือชั่วโมงนะครับ โอเค บวกกับ หนึ่งส่วนห้าคูณหนึ่งคูณ t นะครับ เพราะว่าฟ้าใสต้องทำงานต่อคนเดียวนะครับ โอเค ตามนี้ ดังนั้นเนี่ยเราแก้สมการออกมาแล้ว เราได้ t นะครับเป็น สองเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟ้าใสนะครับก็จะต้องวาดรูปอีกสองเศษหนึ่งส่วนสามชั่วโมงนะครับ จึงจะวาดรูปเสร็จนะครับ อ่ะโอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของแรงงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมจะได้เอาเอาไปปรับปรุงต่อนะครับ แล้วเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแรงงานเนี่ย ก็สามารถ inbox ส่วนตัวมาถามได้เลยนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าให้เพื่อนนะครับ สู้ๆนะครับ ถ้าเกิดไม่นับวันนี้เนี่ยก็เหลือแค่สี่วันเท่านั้นนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะครับ เรามาใกล้จะสุดทางแล้ว โอเค ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับประสบประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ